จิ๋วโอ้จิ๋วยืนยืนยาวเลยอ่ะ จิ๋วตัวยาว ยาวถึงเก้าอี้เลยทุกคน จิ๋วเก่งกว่าอีกโอ้จิ๋วเก่งอ่ะ จิ๋วเก่งกว่าพี่ๆอีกโอ้จิ๋วยืนนานเลยอ่ะ ดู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  จิ๋วยืนยาวเลย จิ๋ว จิ๋วเก่งมาก ดูดูดู ดู จิ๋วยอมแพ้ยัง ยืนยาวเลย ไอ้จิ๋วยืนยาว ไอ้จิ๋วน่ารัก พี่ชมมอง จิ๋วชูชูจิ๋วชูชู ไอ้จิ๋วทำไมน่ารักจุงวะ ไอ้จิ๋ว จิ๋ว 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 จิ๋วไม่น่ารักจัง จิ๋วงำงำหล่นอดกินบุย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 เนาะพี่ส้มเนาะพี่ส้มเนาะงำหล่นแล้วอดกิน กินแค่นี้แหละจะหมดหลอดอยู่เลย พี่โจมไอ้จิ๋วมันทำหล่นแล้วอดกินไอ้จิ๋วทำตาแบบเอ้ยจิ๋วทำหล่นอดกิน พี่ส้มขอกินนะครับแม่ไม่จิ๋วมันทำหล่นน่ะ อดเลย